ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมลุงโจ๊กนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปลองเบ็ดนี่นะครับนี่เบ็ดโฟมเป็นโฟม ทำเบ็ดโฟมไว้24หลังนะครับ ออกไปตีปอมมันก็แห้วนะไม่ได้ตัวนะแล้วก็ออกไปตกปลาไม่มีเวลานะครับก็เลยวันนี้ก็ออกมาไปลองเบ็ดโฟมนะครับเพราะว่าลมไม่โชยเนาะเดี๋ยวเขาติดตามมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างผลประกอบการเดี๋ยวจะให้เหยื่ออกไก่นะครับเดี๋ยวเขาติดตามมาดูนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนาครับเดี๋ยวผมทำเบ็ดก่อนทำมา2-3 ชั่วโมงแล้วไม่เสร็จเลย <laughs> มาลุยครับหากินง่ายๆกับลุงโจ๊กครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการตกปลาและทำอาหารวันนี้ผมลุงโจ๊กนะครับ ก็วันนี้ครับมาหากินนะครับง่ายๆนะครับหากินหาอยู่ง่ายๆนะครับสไตล์ลุงโจ๊กนะครับก็ด้วยเบ็ดโฟมเนาะครับ24หลังนะครับเราทำมา24หลังก็ ผูกเมื่อยมือเลยครับก็เกี่ยวด้วยเหยื่ออกไก่นะครับก็ติดตามมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะใส่นี่ครับในสระนี่นะครับ ครั้งที่แล้วนี่มาเนี่ยน้ำเต็มสระเลยนะครับ น้ำเต็มสระเลยวันนี้ก็ น้ำยุบแล้วคาดปลาน่าจะลงรวมนะครับ เดี๋ยวใส่ไทชายตะลิ่งตะลิ่งนะครับก็ติดตามมาดูนะครับ เบ็ดผูกนะครับหากินง่ายๆนะครับงั้นก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วย ช่วงนี้ออกหมายก็แห้วบ่อยนะครับ <laughs> ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับไปลุยกันเลยครับ หากินง่ายกับลุงโจ๊กครับลุยลุยเบ็ดนี่มาตีแก้ขัดนะครับแก้ขัดเมื่อกี้กัดไปทีหนึ่งเกือบไม่โดนไม่โดน <laughs> ไปลุยครับ นี่ไหม กินฝานเป็นเส้นๆนะครับ เกี่ยวเลย ไปเดี๋ยวดูกันครับรอบแรก เห็นปลาโดดเมื่อกี้ ไปเดี๋ยวไปเอาที่ดักปลาเล็กมาดักกันครับ ปลาซิวเพียบเลย โอ้โหมาแล้วมาแล้วปลา
ดูสิ
โอ้
มันไม่ได้ปลากระสงปลาคนทงปลาอะไรเอ้าเฮ้ย
โอ้
ขายไป
มีอะไรปิดไหมมีอะไรปิดไหมเนี่ย
เอาถุงปิดเอา เดี๋ยวมันจะเน่ามดไปต่อเนี่ย
โอ้หนูทำไงเพียบเลย โอ้
ก็ทำตะข่ายส่งปลาเพื่อนไป
ตัวใหญ่ปลาใหญ่ไม่ลงใช่ไหม
โอ้เลี้ยงได้ โลกว่า มันโดดที่ไกลมันโดนไฟช็อต
ได้กับข้าวแล้ว โอ้นี่ครับ ไปตีเหยื่อปลอมมา ว่าจะไปเอาจากปลาเล็กไปดักแล้ว <laughs> นี่ดู โอ้เพียบเลยครับนี่ พอตาเขาส่งปลานะครับนี่ใส่ปลาบานเลย หวาน <laughs> หวานหวานโอ้ทำประจอมประจอม <laughs> โอเคครับได้กับข้าวแล้ว เดี๋ยวกลางคืนค่อยมายามเบ็ดอีกทีหนึ่งป่ะ <sighs> บรรยากาศดีๆครับกลางทุ่งนาครับ ความสุขที่เราหากันได้ง่ายๆ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับสำหรับ วันนี้ ก็ เดี๋ยวติดตามมาดูนะครับว่า จะมีผลงานให้ รับชมหรือเปล่าจะหมานมานอกับเบ็ดผูก 24 หลังนะครับ ไปลุยเลยครับ หากินง่ายๆกับลุงโจ๊ก <laughs> โอ้นี่ตึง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  ตึงตึงตึงหมานมานอ มันเปรี้ยอะไรครับนี่ ตามลุ้นกันตามลุ้นกัน โอ้โหต้องตามต้องตาม เป็นหญ้า โอ้ได้ปลาเลยนะ โอ้ยอะไรใหญ่ครับอะไรใหญ่ โอ้ นี่ ว้าวปลาใหญ่ปลาใหญ่ ว้าวนี่ครับนี่ หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว สิ่งที่เราต้องการนะครับ ปลาไหลนะครับ โอ้ไม่แห้วไม่แห้วแล้วไป หลายตัว
โอ้ตัวใหญ่นะ
โอ้ปลาเล็กดีกว่านะ
เนี่ย
แล้วทำอะไรกินเนี่ย
ปลาตีเบ็ดเนี่ยดูนี่ปลา
ปลาติดเบ็ดพองกินเลย
เออ
ปลาโดดด่างปลาโดดตาแหน่
ยังไม่ใหญ่นะ
ตัวใหญ่ กำลังกินแหละ
โอ้นี่มันอะไรเนี่ยปลา
เอาไปเลย
โอ้โห
เมื่อวานเอาไปทำอะไรกันนะ
วันนี้เอาไปให้พ่อแกทำปลา
โอ้เอาไปให้แก
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอีดปลาอีด
ปลาอีด
ใช่เหรอ
โอ้ทำไมคัดนะดูขยะไหลขยะไหล
ปลาบูตัวนี้
มีกุ้งด้วยขยะ
เมื่อคืนนี้พ่อเอาไฟนี่มา
ปลาอีดเออเราไม่เคยเห็นนะมันปลาอีดมันก็ตัวยาวๆ
มันหลายอยู่กันเก็บมันหลาย
ปลาอีดปลาอีดโอ้โหเพียบเลยปลาเล็กปลาเล็ก
ได้แล้ว
โอ้ปลา
เนา
ปลาเน่าเลย เอาปลารส
ขายได้ก็ขายถ้าจะไปขายประมาณช่วงประมาณบ่ายประมาณ4 โมง 5 โมงเช้าอ่ะ
นี่นะครับ ผลประกอบการวันนี้โอ้โห ปลาน้อยครึ่งกะละมัง เนาะ ปลาน้อยครึ่งกะละมังแล้วก็ นี่ ปลาไหลครับโอ้โห ใส่งามๆเลยหนึ่งตัวโอ้โหได้ผัด เนาะได้ผัด เรียบร้อยนะครับผลสรุปวันนี้ก็พอได้กับข้าวนะครับได้ปลาไหลหนึ่งตัวกับเบ็ด24หลังนะครับแต่มันนับ แล้วหายไป2หลัง <laughs> โอ้ผูกไปหายไปนะครับก็เท่ากับว่าได้ ผลประกอบการนะครับกับเหยื่ออกไก่ก็ปลาไหลหนึ่งตัวนะครับน้ำมันแห้งไวนะครับ เราคงจะใส่ช้าไปเนาะ แล้วก็ได้ปลาเล็กนะครับได้ปลาเล็กอีกกระมังหนึ่งนะครับคัดพอได้ทำ ปลาเค็มปลาจ่อมนะครับ ปลาทอดนะครับ พอได้ไปแกงนะครับต้องไปแกงนะครับเนาะนี่โอ้โหดูดิครับนี่ ปลาไหล <laughs> ใส่งามเลยโอ้โหใส่เบลเลอร์เลยนะ ยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe ช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ผมลุงโจ๊กต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้โห บอกเลยว่าโอ้โหผัดเผ็ดผัดเผ็ด <laughs> นี่ครับเมนู ปลาคลุกเคล้าเกลือ แดดเดียว ทอด กรอบ